วันนี้เอาแมคโครมาลงครับ จะปรับพื้นที่ เอาไว้ลงเกี่ยวกับ เกษตรกรรมละ ก็คอยดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นแบบไหนยังไง ตอนนี้ยังไม่บอกเพราะผมก็ยังนึกไม่ออก ก็ทำทำไปก่อน เพราะว่าเดิมมันเป็นที่นา คืบหน้าวันที่สองครับ วันที่สองก็จะได้ประมาณนี้ ลองเดินดูก่อน เริ่มแข็งแล้ว วันนี้เป็นวันที่สามครับ
Cok kali salak pula. Mesti lagi hari ni. Kalau tak mesti lagi, tak mesti ingat.
ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ทำตอนนี้คือขุดบ่อ ไปวางไว้ แล้วก็จะติดหน้าข้าว มีถ้ำด้วยข้างล่างครับไม่รู้มาจากไหน ตอนนี้กำลังขุดไปก่อนครับ ขุดประมาณได้สัก สี่เมตรน่าจะได้ อ่านี่เต้าแก่เต้าแก่ ผู้จัดการผู้จัดการผู้จัดการแมคโครอ่าฮ่าฮ่า
Oh, hai air mata.
ต้องปอดจ้า
Oh, oh. Ha tu.
มาเถอะ
Oh, ha. Eh, apa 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 ni?
จากก็ เดี๋ยวจากก็ข้างนอกจากก็ข้างนอก ฮัลโหลนี่
Kelek, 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 kelek. Berapa betul betul apa mau tengok? Habis ni dia. Kadi ai. Ikan ni tu baik.
Dah lah. Tak tak lepas tak tak lagi. Tinggi dah lah.
ว่าเรา kita dah baru hotel kita tak risau lah situ. เสร็จแล้วครับ บ่อผมก็จะอยู่ตรงนั้น เป็นบ่อน้ำตื้น ทีนี้ก็ ล้อมรั้วลวดหนาม แล้วก็จัดการปรับสภาพดิน อาจจะลงปอเทือง หรืออะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวก็ดูกันต่อไปครับ <coughs> ก็จบไปแล้วครับสำหรับการยกร่องแปลงสภาพนาร้าง ก็ใช้เวลาขุดประมาณ สามวันครึ่ง ว่าวันจันทร์เข้ามาช่วงช่วงบ่ายละ เข้ามาช่วงบ่าย แล้วก็วันนี้ก็วันพฤหัส สามวันครึ่ง รถเล็กครับ รถนี่ พี ซี หกสิบ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ตอนนี้แหละครับ ก็คอยดูกันต่อไปว่าผมจะทำอะไร กับ พื้นที่ตรงนี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ